สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ ผมประวัติบันวินนะครับ ก็ได้เดินทางมาที่บ้านของลุงใจนะครับ ตามตัวเลขของลุงใจที่งวดที่แล้วที่หลาย ๆ คนบอกว่าเข้าเป๊ะนะครับ เข้าเป๊ะของงวดที่แล้วนะครับ
อะไรลองอะไรเข้าหมดเลย
เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าแกนะครับ งวดนี้แกจะให้เลขอะไรนะครับ มาเข้าไปหาลุงใจกันก่อนนะครับ นี่เขากำลังมาจากนาบ่ตาลุง สวัสดีครับ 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 นี่ก็ลุงใจนะครับ บ้านลุงใจ ไปไหนมาเมื่อกี้
ไปเบิ่งนา
ไปเบิ่งนา
เออ เบิ่งนา เบิ่งน้ำ พอสิได้
อ๋อ
เฮ็ดนาปังของเขาน้อยๆ 2 ไร่
เฮ็ด 2 ไร่
2 ไร่ <laughs> บ่มีนานะ
เออ ไกลไหมจากนี่เป็นนาลุงนะ
เออ ก็ไกลอยู่
ประมาณกี่กิโล
500 600 เมตรพุ้นละ
อ๋อ 500-600 เมตรออกจากหมู่บ้านไปนะครับ จากหมู่บ้านไป เอ้ย เพราะว่าที่มานี่ก็ว่ามี FC เขาถูก เฮ้ย เขาได้เลขจากลุงใจนั่นแหละ งวดที่แล้วที่ได้เต็มๆ กันเนาะ เลยงวดนี้จะมาขอลุงใจนะครับ ก็หลายๆ คน เดี๋ยวจะก่อนจะขอเลขลุงใจ เดี๋ยวขอเลขบัญชีลุงใจก่อนนะครับ
หลายๆ คนที่โชคดีเนาะ
หลายๆ คนโชคดีก็จะได้โอนบัญชีเงิน
หน้าบัญชี
มาช่วยลุงใจไปเลยนะครับ
เขาถามหาบัญชี
เนาะ
ใช่ เดี๋ยวดู
นี่นะครับ เดี๋ยวขอดูเลขบัญชีของลุงใจแป๊บหนึ่งนะครับ
โชคดีกับลุงใจ
นี่นะครับ ถ้าใครโชคดีก็โอนช่วยลุงใจได้เลยนะครับ
ของลุงใจโดยตรงเลยนะ
นี่เป็นเลขของลุงใจโดยตรงนะครับ
เดี๋ยวจะเลขท้ายงวดนี้
เนี่ย 331065 331065 เดี๋ยวเบอร์นะครับ อย่าเบอร์สิ 657 469 นะครับ 3310657 469 นะครับ ชื่อขาวใช่ไหมลุง ขาวสาธรครับ ลุงขาวสาธรครับ สาขาศีขรภูมิเนาะ ธนาคารกรุงเทพนะครับ ธนาคาร เอ้ย กรุงไทยนะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ
กรุงเทพ
โอ้ สงสัยจะเบอร์โควิดนะครับ ช่วงนี้โควิดเยอะนะครับ เขาก็พักผ่อนอยู่บ้านกันนะครับ ก็ชมทางช่อง YouTube ของพวกเรานะครับ ทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะเอาหนังสือให้ลุงใจออกตัวเลขอะไรไว้ ออกฉลากให้ก่อนนะครับ ออกตัวเลขให้ก่อนนะครับ
แนวทาง
แนวทางครับ เป็นแนวทางให้ก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวให้ลุงใจคำนวณและคิดดูนะครับ ว่าจะได้ตัวเลขอะไรกันนะครับ นี่ก็กำลังให้ลุงใจคำนวณนะครับ คำนวณถึงด้านตัวเลขนะครับ ไล่สูตรอยู่นะครับ เดี๋ยวได้ตัวเลขยังไง เดี๋ยวจะให้ลุงใจมาอธิบายถึงด้านตัวเลขกันนะครับ ให้เห็นกันจะๆ ให้เห็นกันชัดๆ ถึงด้านตัวเลขเหมือนงวดที่แล้วที่ผ่านมาแหม ทั้งสามตัวทั้งสองตัวบนล่างนะครับ โอ้ จับคู่จับคี่ให้แบบเป็นที่แบบ น่าพอใจนะครับ หลายๆคนนะครับ ก็
ตรงเนาะ
ได้ไปสามตัวตรงๆสองตัวบนล่างนะครับ ก็ได้นะครับ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอด้านตัวเลขกับลุงใจที่กำลังคำนวณอยู่นะครับ ว่าลุงใจงวดนี้จะมีเลขเด็ด จะมีเลขวิ่ง จะมีเลขเด่นตัวไหนกันนะครับ
นะครับ ส่วน
อันนี้เป็นไลน์แอดประวัติครับ เบอร์โทรนะครับ ก็อย่า <laughs> ไม่ได้นี่แล้วพอดีจดไว้นะครับ <laughs> เป็นสมุดเล่มนะครับ ก็เอามาให้ลุงใจเขียนให้ในสมุดส่วนตัวนะครับ เป็นโน้ตส่วนตัวไปเลยนะครับ ในเล่มนะครับจะได้จำได้เนาะนะครับ เดี๋ยวมารอ ตอนนี้ก็มีเลขคู่แล้วครับ คู่มีเลขคู่แล้วนะครับ ก็เริ่มมีเลขคู่มีเลขคี่นะครับ
ช่วงท้ายเราก็จะ ทิ้งท้ายในส่วนของเลขที่บัญชีอีกรอบหนึ่ง
ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ได้ครับ
อดใจรอกันนะครับงวดนี้นะครับเผื่อจะได้โชคได้ลาภนะครับ ก็ถ้าได้โชคยังไงก็อย่าลืมนะครับ เลขบัญชีนะครับ ก็ได้ให้กับทุกท่านไปแล้วเนาะนะครับ ก็อาจจะมีจิตใจให้กับลุงใจคนละ100 200นะครับ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านเนาะ
น้ำจิตน้ำใจเพราะว่าในส่วนของ
นะครับน้ำจิตน้ำใจนะครับ
ถุงหน้าท้องแกก็ยังใช้อยู่เห็นนะแกจะมีสายรัดหน้าท้องอยู่ตรงนั้น
อืมครับ อืม
เพราะว่า
ท่านก็ใช้ถุงหน้าท้องเพราะว่าท่านไม่สบาย
ใช้ตลอดใช่ครับถุงหน้าท้องเวลาขับถ่าย
ใช้มาตลอด อืม
สรุปให้หน่อยแอดครับผม
ลุงใจก็จะมีสองสูตร
นี่
มีสองสูตร
คิดค้นไปเรื่อย
มีสูตรปนินทองด้วย
ๆแล้วก็สูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิมสูตร
สูตรดั้งเดิมนี้คือถ้าเรียกจริงตั้งแต่ทำกันมาคือสูตรผีน้อย
เก่าแก่ อืม
แกจะตั้งฉายาคือผีน้อยเนี่ยผีน้อยจะอยู่ตรงเนี้ยเห็นผูกผ้าแพรไหมเรียกว่าผีเนี่ยผีแพรผีเขาเรียกจะเรียกผีน้อยผีน้อย
อืมนี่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  ผีน้อยก็คือ ผีน้อยต้นมะขาม
ใช่ก็เป็นเหมือนพวกกุมารพวกอะไรประมาณเนี้ย
อืมกุมารนี่เราเคยมาขออยู่แล้ว
มา
งวดนั้นผิดไปเม็ดเดียว
แต่ถ้าจะนั่งจริงๆแกบอกว่าต้องมาตอนดึกๆต้องหาอาจารย์มานั่งได้แกไม่ห้ามนะ
เพราะ วันนั้นเรา มานั่งเอาช่วงประมาณ4 ทุ่ม
ใช่ครับ
4 ทุ่มก็ผิดไปแต้มเดียว ก็เสียดายพอสมควรนะครับ
ใช่ เพราะว่านี่ก็ผมว่าจะหาอาจารย์มานั่งเอาอยู่ดึกๆนะคุยสื่อสารกับผีน้อยตรงนี้อยู่
อืม เดี๋ยวเราก็จะมี การนำอาจารย์มา แต่ตอนนี้เรามาขอสูตรของ
ใช่
ลุงใจก่อนนะครับ
กลเม็ดเคล็ดลับนะครับ สูตรนี้ไม่ต้องมีอะไรเยอะนะฮะไม่ต้องเรียนแบบครับของแบบนี้โชคใครโชคมัน
อืม
ก็หลายๆท่านก็คงจะดูกันบ่อยแล้วก็คงจะจำสูตรลุงใจคำนวณกันเองได้แล้ว ดูกันสดๆเลยนะครับ วันนี้
ปากกาของแอดก็มีปากกาสีเดียวนะครับ
ไม่เป็นไรครับขอให้
ก็
ดีกว่าปากกาน้ำเงินของแอดทางนี้นะครับก็
นะครับ ก็มีปากกาสีเดียวนะครับ เป็นเมจิกอันเดียวนะครับ ที่ซื้อมาเพิ่งหาเจอนะครับ
โอ้ถ่ายทอดทีละสองช่องสามช่องเลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าร่วมสมทบทุนนะก็คนละนิดคนละน้อยนะสำหรับ FC หลาย ๆ ช่องที่มาเดินทางมาด้วยกันเนาะคนละเล็กละน้อยเพื่อน้ำจิตน้ำใจนะครับลุงใจ
อ่ะได้แล้วใช่ไหมลุงใจ
เอาตัวไหนก่อน
อันนี้จากไหนก่อนอันนี้
เอาดั้งเดิมก่อนไอ้ที่ว่าเข้า91กับ268เมื่อกี้นะเออ826เมื่อกี้เอ้ย628เมื่อกี้เออนี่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 
อ๋ออันนี้มาแล้วมาแล้ว
จัดให้เลยเนี่ย
อ่ะอันนี้มีอะไรบ้างลุง
ให้มาอีก3ตัวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นะ
อันไหนที่นี่ก็วงไว้เลยก็ได้
เดี๋ยวจะให้ลุงใจอธิบายนะครับจะให้ลุงใจอธิบายแล้วกัน
ตัวมันเป็นสูตรเจ็ดตัวสูตรดังเดิม
ครับ
ครับ
มันก็สิมี8มี1มี4มี7มี0มี3มี6นี่นะส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นในงวดนี้ก็คือ4
ตัวเด่นงวดนี้คือ4
เด่น4ร่อง6
รอง6
เด่น4รอง6
ในสูตรเจ็ดตัวนี้นะ
ครับ
ส่วนเลขคู่นะครับ ส่วนเลขคู่นี่ก็สิมี8มี0มี4มี6
มี80
มี8มี0มี4มี6เลขคี่
เลขคี่
มี3มี1มี7
มี3มี1มี7เลขคี่
อันนี้เลขคี่
ชอบก็จับกันเอานะ
ส่วนเลขวิ่ง ส่วนมักพุทธิมักเลขวิ่งนะครับงวดนี้ก็ให้วิ่ง4วิ่ง3วิ่ง6
4 3 6
ให้วิ่งออกให้วิ่งนะส่วนมักเลขวิ่งงวดนี้นะ
ครับ ถ้าจะจับคู่กันนะลุงใจคิดว่าจับตัวไหนดี
จับคู่นะครับ คือมันมีตัวเด่นอยู่ มันมีอยู่3ตัวเนาะ
ลุงใจเขียนลงนี่ให้หน่อย
เออเดี๋ยวก่อน
เขียนอีกหน้าหนึ่งนะมันก็แยกให้แล้วนะ
แล้วผมก็มันก็บ่ยากเลยเนาะครับเนาะเพราะมันตัวเด่นมันมีอยู่มี4มี3มี6นี่นะตัวเด่นมัน
แกก็เขียนเด่นมาให้เลย
มี 4มี3มี6สับไป
ตัวที่วิ่งนี่นะครับ
สับไปสับมา
ที่วิ่งได้ว่าซะตัวที่วิ่งได้นี่คือตัวเด่นเลยแหละเออนี่ตัวเด่นว่าเลขคู่ก็มี8มี0มี4มี6
เลขคู่
4มี3มี1มี7
4 6เลข
แล้วเลขเด่นลงใจเขียนแยกให้หน่อยเด่นเด่นเลยเขียนตัวใหญ่ๆเนี่ยเออเขียนไกลๆคำว่าเด่นนั่นแหละ
ก็เด่นก็เด่น4ดิเด้อ
ซีก็เขียนซีให้เนี่ยของคนเขาตาบดีมันอยู่ใกล้กันตาไล่ครับ เออเขียนโลดนั่นเด่นกับเด่นซีเออปืดนั่นร่องยังก็เขียนโลด
4รอง6
เออเออแค่นั้น
4 6
นั่นละนี่เห็นบ่ท่านผู้ชมบ่ต้องถามอีกเด้อ
สี่ ส่วนสิซื้อนะครับ มันบ่ยากเนาะครับเนาะ ซื้อ อาจสิซื้อ 14 ไปสี่ก็ได้
โอ้ ปกติบ่เขียนสองตัวให้เลย
14 นี่ เออ
เขียนหน้าใหม่ก็ได้มั้ง มันสิได้บ่ตาลาย
เขียนนี่เลย
เออ เขียนใส่ล่างโลด
เขียนใส่เลย
เขียนออกมาเลย โอ้ วันนี้พิเศษครับ ลุงใจจับคู่ให้
4
หนึ่ง
74 นี่
คือสี่นี้เด่น
เด่น ตัวเด่นต้องเอาไว้ ย่านมันอยู่หลักหน่วย
14 74
แล้วก็ 64
64
มันสิมีแต่ตัวเด่นของมันนั่นแหละ อยู่ในนี้ มันอาจจะเป็น
คนนี้ก็เขาเลขคู่เลขคี่ได้เบิ่งเนาะ
36 หรือว่า 63 นั่นแหละ กลับกันเนาะ
เบิ่งหนึ่งก็เขาเลขคู่เลขคี่เพิ่นเด้
ตัวเด่นมัน 7 67 นี่ก็ได้ ตัวเด่นคือกัน อันนี้ก็ตัวเด่นคือกัน ให้จับภายในนี่ใส่นี่
มักตัวใดก็จับเอาเนาะ
จับใส่เอา เพราะว่ามันเป็นตัวเด่น ตัวเด่นอยู่ในนี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นตั้งขึ้นนะ
เออ เพราะว่ามันเป็นตัวเด่น
เออ โอเคนะ
โอเค เออ โอเคละแบบนี้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ชัดแล้ว
ตาลาย
ชัด คงสิชัดเนาะ
เออ ชัดเจน
เออ มันเด่นอยู่แค่สามตัวนี่แหละ หรือท่านจะมักหลักศูนย์เนาะ 30 60 โอ้ 06 ก็ได้ 60 ก็ได้นะ หรือว่าสิว่ามา 70 จังซี่ก็ได้ แล้วท่านว่าเลขมันก็มีในนี่ เออ 16 ผมบ่ทันได้ลงเนาะ 16
เขียนไปเลย
16 16 17 มันอาจจะเป็นจังซั่น 16 ก็ได้ มันออก 16 หรือว่า 14 17 นี่ละ มันออกอยู่แถวๆ นี่ละ
เด่น 4 รอง 6 งวดนี้
เออ มันก็มีอยู่บ่หลายดอกครับ
ครับ
ก็ซ้ำเขียนให้แล้วนี่ เลขคู่ก็มีอยู่แค่นี้ เลขคี่ก็มีอยู่แค่นี้
เลขคู่คืออะไร
เลขคู่เนี่ยมันก็แค่ 0 มี 4 มี 6 แค่นั้นน่ะ
ครับ
เลข 8 มันก็ออกไปแล้ว 8 เฮามาให้หลัก 10 ก็ได้ หรือเลขหลักสามโต้ก็ได้ เลขคี่ก็เป็น 3 เป็น 1 เป็น 7
แค่นี้เองนะครับ งวดเมื่อกี้ FC เขา
แค่ตัวเด่น ตัวเด่นเลขคี่ขึ้นมาตัวเดียวนะครับ นี่มันเข้ามาตัวเดียวคือ 3
ทำไมถึงมาตัวเดียว
เพราะว่าสูตรนี่มันมีอีกสูตรหนึ่งเป็นตัวเด่น
มาแถมให้อีกครับ อันนึงครับ เราต้องดูหลายๆ สูตร
สูตรหนึ่งครับ
นี่แถม นี่
เอา ถ้ามาดูอันนี้ก็มี
แล้วมันตรงกันไหม
ตรงกันเลย 37
นี่ไง นี่แหละ
37
สูตรลับเฉพาะเลยนะครับ
39 36 ก็เหมือนกันนะ 39
ส่วนมากมันจะออก 39 ก้งๆ นะครับ มันจะออก มันจะบ่ถิ่มกันนะครับ มันจะบ่มีถิ่มกัน ถ้ามันออกมันจะออก 39 ตรงๆ เลย
39 ถ้ามันออกก็ออกมาเลย
ครับ นี่มันก็ 39 37 นะครับ
ดึงตรงกันอีก
39 37
เออ มันก็มาตรงกันอีก หลักตัวรองก็มาตรงกับตัวเด่นนะครับ งวดนี้ เพราะว่าต้นนี้กับตัวนี้มันก็
แต่รอง
ผมว่ามันก็
อันนี้รอง 9 แต่ทางนู้นรอง 6 เลข 9 เลข 6 ตัวเดียวกัน
มันก็มีอยู่ในสูตรเจ็ดโตหมด
อยู่ในสูตรเจ็ดตัว
มันสิอยู่ในนี่หมดเลย ทั้ง 7 ทั้ง 3 ทั้ง 6 อยู่นี่ มันอยู่นำกันนี่นะครับ
ครับ
เออ เพราะว่ามันเด่น 3 ตัวนี้ สูตรนี้มันสิเด่น 3 รอง 9
เด่น 3 รอง 9 ก็
มันก็
มี 37
73 37 39 93 นี่แหละ
9 กับ 6 ตัวเดียวกัน
นี่กับ 39 นี่ผมเขียนไว้อยู่ดอก
ครับ
งวดนี้มันก็สิมาจังซี่แหละครับ
ถ้าตาใจชอบนี่ชอบตัวไหน
ผมก็ชอบพดไปอันนี้แหละ หลักสี่นั่นล่ะ พวกนี้โตนี่
ลุงใจชอบหลักสี่
คือเด่นเด่นเลย 4
เด่น 4
ลุงใจชอบ 4 ก็คือ 4
แค่นี้คือสูตรที่แกเข้าทุกงวดคือตัวนี้
47 46 43 ที่ลุงใจชอบนะครับ ส่วนตัวของลุงใจ น่าจะมีเลขสามตัวก็น่าจะมี 436 นะครับ
ถ้าเป็นสามตัวจังซี่ก็อาจสิเป็น
เอานั่นวางก็ได้ลุงใจ เดี๋ยวเอาเขียน
มันก็บ่
เขียนให้
ผมอาจสิเป็น 8 บ่ 874 หรืออหย่างนี้
ลองเติมเข้าไปเนี่ย อันนี้ลุงใจจับให้ก็ได้ตรงนี้ จับคู่วินให้
หรือมันสิออกมา
เลขมันไม่กี่หางนะ
614 874
เออ นี่
เออ
จับคู่วินให้แล้วนี่ เอา
614 874
ปึ๊บ
มันสิมาจังซี่ก็บ่ได้ เออ หรือว่ามันสิมา 9 ก็ได้
9 93
เออ 94 9 ยังบ่ได้ เพราะว่า 93 มันก็มาอยู่แล้ว 93 เพราะว่าตัวนี้มันเด่น 93 มันเด่น 3 เด่น 9
ครับ 93
สูตรหนึ่งนะมันสิมี 3
93 96
เพิ่นก็เลยจับให้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
มันมีอยู่ 39
93 96 97 นะครับ
สูตรนั้นมันสิเด่น 3 นะครับ ก็จะถิ่มครับ บ่มาตัวใดก็ต้องมาตัวหนึ่งก็ได้แหละ ครับ นี่ 36 37 39
ง่าย
ครับ มันก็แบบง่ายๆ เนาะ
เข้าทุกงวด
ถ้าใครจะเอาไปทั้งหมด
นี่บอดี้ท่านก็อาจจะถือข้างล่างข้างบนคืองวดวงหนึ่งได้ผมว่า
โอ้
อาจจะมาทั้งล่างทั้งบน
ข้างล่างทั้งบนเลย
แล้วมี 16 อยู่เด้อ วันครูมีอยู่นี่ เลขเด่นคือกัน เพราะเลขในตัวนี้ก็มีอยู่นี่ ยังเจ็ดโตนะ
16 นี่
เออ
มี 16
มี 16 ตัวหนึ่งเด้อ
ปกติปีที่แล้วนี่
16
ปีที่แล้วนี่ ของลุงใจนี่
36
จะออกอะไรครับ
37 39 นะครับ 36 37 39 67 30
64 14 74
60 70 16 14 74 64 เนาะ แล้วก็จะมีสามตัว 6
เพราะว่าตัวเด่นมีอยู่สามตัว
874
ตัวเด่นแท้ๆ มันก็ 4 กับ 3 ตัวรอง 6 กับ 9 รอง 6 กับ 9
อันนี้ก็ 436 ครับ เด่นเด่นก็เลข 4 ตัวรองก็เลข 6 เลข 6 กับเลข 9 ตัวเดียวกันกับสูตรปลานิล
ปลานิลทอง
ปลานิลทองเด่น 9 ปลานิลทองเด่น เอ้ย รอง 9
เด่น 3 รอง 9
เด่น 3 รอง 9 เด่น 3 รอง 9 ปลานิลทองเด่น 3 รอง 9
ปลานิลทองนี่เด่น 3 รอง 9
ครับ เลข 9 กับเลข 6 ตัวเดียวกัน
ก็น่าจะมาตรงกันเลย
นะครับ น่าจะเน้นๆ อาจจะมาก็ได้นะ 96 69 นะครับ
ปีที่แล้วออกอะไรลุงใจ วันครูเนี่ย
เอ๊ะ มันออกมา 16 มันออกบ่
FC พอรู้ไหมครับ
แต่ก็ว่า
ครับ คือประสาท ชัดบ่ ดูปลานิลหน่อย โอ้ แต่ผมจะเอาเข้าไปใกล้ๆ มันบังหลายๆ คนไหม
บัง
บัง เข้าไปเลย
เห็นบ่
นี่ครับ
ชัดชัด เอาแบบชัดๆ ให้เห็น ตัวเด่นคือ 3 ตัวรองคือ 9 เด่น 3 รอง 9
เด่น 3 รอง 9
บัดนี้เอามา
แต่มันก็มาตรงกันพอดีเลย
บัดนี้ขอเบิ่งสูตรดั้งเดิมนะ บัดนี้พลิกกลับมาหน้า 73 ดั้งเดิม
39
ขอดั้งเดิม เออ หลายๆ คนเขาคือแนมบ่เห็นตาลายบ่
มันลาย มัน
มันสีเดียวครับ มันบ่มีปากกาสีเดียวครับ นี่ สูตรดั้งเดิม
งบแอดมินหมด
งบน้อย
วันที่ 17 มกราคมนะครับ
แค่ค่าน้ำมันมาก็
สรุปครับ เหลือเฟือแล้ว วันที่ 17 มกราคม 64 งวดที่แล้วออก 628 นะครับ
628
เต็ม
ที่ผมเขียนเลขคู่ไปท่านก็คือสิถูกทั้งสามตัวนะครับ เพราะว่าไอ้มีไอ้ช่องหนึ่งมันมาบอกว่าเพิ่นถืกสามตัวนะครับ ที่นี่เลขคู่เนี่ยนะครับ มี 8 มี 4 มี 0 มี 6
ครับ
มัน 804 6 นี่ล่ะ ผมเขียนไว้นี่ล่ะเนาะ เลขคี่นะครับ เพราะเลขคี่เนี่ยมี 3 มี 1 มี 7 นะครับ มันก็จะมี 8 มี 1 มี 4 มี 7 มี 0 มี 3 มี 6 นะครับ ภายในสามตัวนี่นะครับ ส่วนที่มักเลขวิ่งนะครับ วิ่ง 4 วิ่ง 3 วิ่ง 6 นะครับ ให้วิ่งนะครับ
โอเคครับ
สำหรับแฟนเลขวิ่งนะครับ ผมก็ขอสรุปนะครับ ให้นะครับ
เด่น 4
เด่น 4
รอง 6
รอง 6 นะครับ
4 รอง 6
อีกสูตรหนึ่งก็เด่น 3 นะครับ
อีกสูตรหนึ่ง
เป็นรอง 9
มันก็อยู่ในเจ็ดตัวที่ตาแกให้มา
อยู่ในสูตรที่เราให้
เจ็ดหลัก เจ็ดหลักนะ สูตรของแก
อ่ะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณลุงใจ
74 ไป 14 74 นะครับ 37 73 63 36 หรือว่า 67 นะครับ
ครับ เดี๋ยวเลขที่บัญชีทิ้งท้ายให้หน่อยครับ สำหรับลุงใจ ขอฝาก FC ว่าไปเลยครับผม
กำลังติดตามนะครับ ติดตามอยู่นะครับ ขอฝากนะครับ
ว่า
ท่าน FC ทั้งหลายนะครับ ที่กำลังติดตามหาตัวเลขอยู่กับ ให้เปิด YouTube หรือว่าช่องนะครับ คนกำลังไปถ่ายทำอยู่นี่นะครับ
ช่องความเชื่อครับ
ช่องความเชื่อนะครับ ถ่ายทำนะครับ
ช่องเจ้าของหลายครับ
โปรโมทไปส่งของไหน
เดี๋ยวสิโดนกระทืบ
ตามนะครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งหลายๆ ช่องนะครับ ให้เบิ่งหลายๆ ช่อง แล้วก็ให้ติดตามเบิ่งว่าเลขหลายๆ อาจารย์มันจะเข้ากันบ่นะครับ ส่วนผมนั่นก็มีเลขเจ็ดหลักที่ให้ไปนะครับ ก็มีทั้งคู่ทั้งคี่นะครับ ก็ให้เบิ่งหลายๆ อาจารย์ แล้วก็เป็นแนวทางนะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับ จังค่อยซื้อหรือว่าจังอันนี้ก็จังค่อยซื้อหาเบิ่งนะครับ ส่วน FC ทั้งหลายที่ได้นะครับ ให้ของหรือว่าฝากของมานะครับ มาช่วยเหลือนะครับ ผมนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ปัจจัยหรือว่าสิ่งของหยูกยานะครับ ถุงหน้าท้องนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ทุกท่านนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือผมนะครับ ก็ขอให้ปีใหม่นี่ก็ขอให้โชคดีนะครับ ให้มีอายุวรรณะสุขะพละนะครับ อายุมั่นยืนยาวนะครับ
ครับ
สุผู้สุคนครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย อย่าเป็นโรคเป็นภัยคือว่านั่นล่ะ
โอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอให้พลานามัยแข็งแรง ให้ทำมาหากิน ให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่และการงาน คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ
ครับ
ผมก็ต้องขอหยุดไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ โชคดีครับ
เด็กครับ
64
64 โชคดีครับ 64
โชคดี 64
เดี๋ยวขออนุญาต
นี่